สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ผมมีรถอีกหนึ่งคันที่ตอนนี้ได้ประกาศลดราคาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ จาก หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้เหลือราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆสมาชิก นั่นก็คือ Benz E สามร้อย Hybrid Exclusive ปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลครับ โอ้โห เป็นสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมหรูหรามีระดับ ภายในเป็นเบาะสีครีมสวยๆนะครับ ตัวเบนซ์ตัวนี้นะครับ E สามร้อย เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัวเกรดพรีเมียมนะครับ Exclusive จริงๆนะครับ สวยๆ ใสๆนะครับ คันนี้นะครับ นอกจากเลขไมล์น้อยแล้วนะครับ ระบบต่างๆ การประหยัดพลังงาน ระบบไฟฟ้า ระบบเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ พร้อมครบครัน เครื่องแรงแรงม้าสูงมากๆเลยนะครับ ข้างในสไตล์เรียบหรูครับ ข้างนอกดูสปอร์ตนะครับ โห ดูนะครับ นี่คือคลิปตัวจริงเสียงจริงของรถคันนี้นะครับ พาเพื่อนๆสมาชิกมาดูนะครับ แต่แสงอาจจะค่อนข้างที่จะจ้าหน่อยนะครับ เพราะว่าถ่ายกลางแดดให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ แต่ว่าร่องรอยการขีดข่วนหรือการเบียดแต่อย่างใดหรือการชนหนักไม่มีเลยนะครับ ต้องบอกนะครับ เมื่อเช้านะครับ ราคายังอยู่ล้านกว่านะครับ เพื่อนๆ ช่วงบ่ายประกาศลดเหลือ แปดแสน กว่าบาทนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับผมรีบเลยนะครับ คันนี้นะครับ ด่วนที่สุดเลยนะครับ แอดมินนะครับ เพิ่งได้สมาชิกจองรถ E สามร้อย ไปหนึ่งคันนะครับ เป็นตัวสีเทาแต่เลขไมล์ประมาณแสนแปดนะครับ ตัวนั้นก็ถือว่าราคาคุ้มค่าเหมือนกัน แต่ตัวนั้นปีลึกกว่า ตัวนี้สีดำปี สิบสี่ ครับ ได้สีดำสวยๆ ตัดโครเมียมเท่ๆ หล่อๆ ครับ ไมล์ก็แสนสามเท่านั้นเองนะฮะ เครื่องยนต์ดีครับ ไปทดลองขับได้เลยนะครับ สวยๆ ใสๆ นะครับ รถอยู่แถวกาญจนาภิเษกนะฮะ รถสวยแบบนี้ต้องรีบจองแล้วครับ ใครอยู่ใกล้กรุงเทพปริมณฑลรีบไปดูเลยนะครับ วันพรุ่งนี้รีบไปดูเลยนะครับ เพราะเพิ่งประกาศลดราคาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เองนะ แต่ต่างจังหวัดถ้ามั่นใจตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพูดคุยโดยตรงกับเฮียเขาได้เลยนะครับ ก่อนอื่นแอดไลน์แอดมินมาก่อนนะครับ ที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้รถคันนี้นะครับ เข้าถึงท่านและท่านก็จะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของ Benz E สามร้อย ตัวไฮบริดปี สองพันสิบสี่ เครื่องแรงๆเรียบหรูสีดำสวยๆแบบนี้นะฮะ โอ้โห ราคาไม่ต้องมาต่อแล้วนะครับผม เพราะว่าเขาลดลงมาเยอะเลยครับ ตอนแรกล้านเศษนะฮะ เหลือเท่านี้เองนะ แปดแสนปลายนะครับ รีบเลยครับผม โอ้โห เครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม เครดิตไม่ดีเรามาคุยกันก่อนนะ อาจจะมีเพิ่มเติมเงินดาวน์ยังไง แต่ถ้าเครดิตดีเงินเดือนถึงนะ ฟรีดาวน์เลยนะครับ คันนี้ สวยๆเลยนะครับ รีบเลยนะครับผม รถแบบนี้นะครับ ราคาแบบ dump ลงมา ถ้าในท้องตลาดนะครับตัว E สามร้อย ก็จะอยู่ประมาณล้านสามถึงล้านห้านะครับ ถ้าปีใกล้เคียงกันนะครับ ตอนนี้ราคาก็ปรับลงมาเรื่อยๆครับ เหมือนที่บอกครับการแข่งขันตลาดของรถมือสองเนี่ย จังหวะใครดีใครได้ลดราคาถูก เต็นท์นั้นมีการลดราคาเต็นท์นี้อยากขายอะไรครับ นั่นคือประโยชน์ของลูกค้าครับ ใครที่ชมช่องนี้รีบเลยครับ หยิบโทรศัพท์ add ไลน์เข้ามาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ เดี๋ยวพูดคุยกันครับ